ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ufa หนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ufa หนึ่งหกแปด
สวัสดีครับลุงจมสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วครับพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลน์ไอ เอ็ม เอ็ม ซี ซี และก็กลุ่ม Facebook ครับไลฟ์ดูบอลสดดูบอลฟรีลงทีเด็ดทุกวัน ufa หนึ่งหกแปดเบสเข้ากลุ่มฟรีมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีครับถ้าสเต็ปสามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยส่วนของลุงจมเองครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เรามาดูบันทึกกรรมลุงจมกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง
เมื่อคืนนี้แย่เลยนะครับอัฟบอกครับคู่แรกคู่หลักของเราให้ต่อตั้งลูกครึ่งนะครับกลายเป็นว่าเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้สลับเต็งตายครับส่วนสกอร์ต่ำสามลูกกินครับเป็นของเราส่วนคู่ต่อมาครับนี่ครับราคาแปลกครับทอมโซ่ครับให้รองไปครึ่งลูกครับเอาทีมรองจ่าฝูงมาลองโดนซะงั้นนะครับแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์ต่ำครับส่วนคู่ต่อมาครับชัยนาโจแอนเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับชัยนาโจแอนสลับเต็งครับตายนะครับส่วนสกอร์ต่ำกินครึ่งทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนครับแย่เลยครับลบ ห้าพัน บาทส่วนผลประกอบการรวมครับบวก หกพัน
คืนนี้ครับเกมลีกสแกนดิเนเวียสวีเดนฟินแลนด์ครับเปิดอยู่ไม่ค่อยได้ยินชื่อก็จะได้ยินกันช่วงนี้แหละครับบังคับเล่นบังคับตามนะครับซึ่งถ้าหาช่องทางดูกันอยู่ลุงจมแนะนำไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยนะครับลุงจมลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจะให้จบครบวงจรที่นี่ทีเดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจมสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับคู่แรกครับไปกันที่สวีเดนออสเวนคานเป็นการเจอกันระหว่างยอร์กาเดนจะเจอกับเมาโมคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มที่ยอร์กาเดนก่อนนะครับยอร์กาเดนอันดับที่สี่ครับสิบห้านัดชนะแปดเสมอสามแพ้สี่ยิงได้ยี่สิบสามเสียสิบแปดมีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มครับส่วนเมาโมอันดับที่สามครับสิบสี่นัดชนะสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองยิงได้สามสิบห้าเสียสิบสองครับมีอยู่สามสิบสี่แต้มห่างกันเจ็ดแต้มนะครับ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับยอร์กาเดนเป็นเกมลีกบุกไปชนะวานาโมหนึ่งประตูต่อสองครับสิบเกมหลังสุดของยอร์กาเดนชนะไปถึงเจ็ดครับเสมอสองแล้วก็แพ้แค่หนึ่งครับชนะออสอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีสี่จากสิบเกมส่วนเมาโมครับเกมล่าสุดช็อกเลยนะครับเป็นเกมลีกเปิดบ้านแพ้มอบี้ไปหนึ่งประตูต่อสองครับสิบเกมหลังสุดของเมาโมชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามชนะออสอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีแปดจากสิบเกมการเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันที่บ้านของยอร์กาเดนในบอลถ้วยนะครับยอร์กาเดนเสมอเมาโมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสิบครั้งที่เจอกันยอร์กาเดนชนะไปห้าครับเมาโมชนะไปสองแล้วก็เสมอกันสามเป็นยอร์กาเดนทำได้ดีกว่าครับผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนนะครับอ่ายอร์กาเดนไม่มีส่วนเมาโมเนี่ยมีหนึ่งคนครับมิดฟิลด์แอนเดสคริสเตนเซนนะครับคริสเตนเซนนะครับ นัดต่อไปของทั้งคู่ยอร์กาเด้นจะได้พักห้าวันก่อนที่จะเจอศึกหนักครับเปิดบ้านเจอเอฟบอกอันดับที่สองครับส่วนมาโม่ได้พักหกวันก่อนที่จะไปเยือนโซน่าครับอันดับที่สิบสี่สถิติเตตาราคากระชากใจครับยอร์กาเด้นยิงได้สองประตูขึ้นไปหกจากสิบนัดเย่าหลังสุดครับส่วนมาโม่ครับมาโม่สิบหกจากยี่สิบนัดหลังสุดมีประตูเกิน สองจุดห้า ครับมาโม่ยิงได้สองประตูขึ้นไปครับเก้าจากสิบสี่นัดล่าสุดในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็มาโม่เสียสองประตูขึ้นไปเก้าจากยี่สิบนัดหลังสุดครับยิงเยอะเสียเยอะนะครับมาโม่ณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาครับคู่นี้ให้มาโม่ต่อนะครับที่ราคาเสมอจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดหก สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงที่หนึ่งลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก ครับกระแสการเล่นจากเอเชียบุ๊กกี้ไม่มีนะครับสำหรับคู่นี้ภาพรวมของเกมคู่นี้ครับแล้วก็วิเคราะห์เกมที่น่าจะเกิดขึ้นจากข้อมูลข้างต้นครับถ้าพูดถึงทีมหัวแถวของสวีเดนแล้วก็นักลงทุนในช่วงหลังครับยอร์กาเด้นต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเล่นแล้วมักไม่ค่อยผิดหวังครับฤดูกาลนี้ก็เช่นกันครับยอร์กาเด้นน่ะเริ่มต้นไม่ค่อยสวยครับแต่ตอนนี้พวกเขายอดเยี่ยมมากครับยอร์กาเด้นไม่แพ้เลยนะครับในเจ็ดเกมหลังสุดในเกมที่แล้วพวกเขาชนะนะครับสองประตูต่อหนึ่งในการไปเยือนวานาโมส่วนมาโมครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เบียดแย่งแชมป์ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สามของตารางครับโดยมีแต้มน้อยกว่าฮักเคนแค่แต้มเดียวนะครับแต่แข่งน้อยกว่าถึงสองนัดมาโมถ้าเก็บสามแต้มในเกมนี้ได้จะกลับคืนสู่จ่าฝูงครับพวกเขาชนะสามเกมติดต่อกันจนถึงเกมล่าสุดครับมาโมแพ้ช็อกโลกครับต่อบ้านในบ้านนะครับให้กับมอบี้นะครับทั้งที่ครองบอลถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงเวลาฟันธงการเดิมพันหน้าตาต่อรองปัจจุบันครับขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ คู่นี้ต้องจมขอให้ ดอกจันรองยอการ์เด้นครับราคาเสมอ คู่นี้เนี่ยสูสีมากตามราคาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดห้าให้ลุงโจมฟันธงเนี่ยขอจิ้มไปที่ยอการ์เด้นครับที่สถิติการเล่นในบ้านดีสุดในสวีเดนออสเวนคานครับพวกเขามีสถิติในบ้านเนี่ยนะครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับถึงแม้ว่ามาโม่เนี่ยจะมีสถิติการเล่นเกมเยือนได้ค่อนข้างดีนะครับก็ชนะห้านะครับไม่เสมอแพ้ไปหนึ่งแต่การเจอกันสามครั้งล่าสุดยอร์กาเด้นไม่แพ้เลยนะครับชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับในการเจอกันระหว่างสองทีมนี้แล้วก็การที่ล่าสุดเนี่ยเกมล่าสุดที่มาโม่พลาดท่าแพ้มอบี้นะครับทั้งที่ครองเกมเยอะกว่าเนี่ยลุงว่าหลังมันมีปัญหานะครับแล้วมาเจอทีมที่เล่นสวนกลับคมๆแบบยอร์กาเด้นด้วยนะครับเจ้าบ้านไม่กดดันเท่าทีมเยือนนะครับรอกำหมัดแน่นๆแล้วสวนครับน่าจะเข้าทางเจ้าบ้านมากกว่าให้รองไปทางยอร์กาเด้นราคาเสมอครับ ผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ลุงจมให้ไปที่สกอร์ต่ำครับต่ำ สองจุดเจ็ดห้า เกมคู่ขี้นะครับแน่นอนครับทีมเยือนมาโม่เจอมอบี้เสิร์ฟไปนัดก่อนครับถึงขั้นน็อกคามุมเลยครับต้องระวังเป็นพิเศษกว่าเดิมแน่ที่สำคัญครับเกมรับของมาโม่เนี่ยดีเป็นอันดับที่สองของลีกนะครับเสียไปสิบสองลูกในฤดูกาลนี้ส่วนยอร์กาเด้นเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะเล่นตามเกมถนัดครับรับแล้วสวนในบรรดา top สี่นะครับ top สี่ทีมณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยยอร์กาเด้นยิงน้อยที่สุดแค่ยี่สิบสามลูกนะครับดังนั้นเกมนี้ลูกเดียวน่าจะตัดสินผลแพ้ชนะได้เลยนะครับคิดว่าไปทางสกอร์ต่ำครับสกอร์ที่คาดคิดว่ายอร์กาเด้นชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สูงต่ำครึ่งแรกครับกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าไม่น่าสนนะครับข้ามไปคู่นี้ครับส่วนตัวให้ดอกจันรองยอร์กาเด้นราคาเสมอ ส่วนอีกสองทีมที่ลุงจมขอฝากเอาเป็นแนวทางครับต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยคู่แรกครับยังอยู่ที่สวีเดนครับวาลเบิร์กจะเจอกับโซน่านะครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนภาพรวมครับไปกันที่เจ้าบ้านก่อนวาลเบิร์กครับบ๊วยครับอันดับที่สิบหก สิบสี่นัดชนะหนึ่งเสมอห้าแพ้แปดยิงได้สิบเสียยี่สิบเจ็ดครับมีอยู่แปดแต้มส่วนโซน่าครับอันดับที่สิบสี่นะครับอันดับที่สามจากข้างท้ายครับสิบสี่นัดชนะสองเสมอสี่แพ้แปดยิงได้สิบสองเสียสิบเก้ามีอยู่สิบแต้มครับแต้มเยอะกว่าวาลเบิร์กอยู่สองแต้มเกมนัดล่าสุดของวาลเบิร์กครับก็บุกไปชนะโกเทนเบิร์กครับหนึ่งประตูต่อสองเสมอทีมท้ายไอชนะทีมท้ายตารางเหมือนกันนะครับเกมนัดล่าสุดก็สิบเกมหลังสุดครับของวาลเบิร์กชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้แปดชนะออสอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีเจ็ดจากสิบเกมหนักไปทางโดนเขาล่อนะครับส่วนทีมเยือนครับโซน่าโซน่าเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ฮักเคนไปหนึ่งประตูต่อสองครับสิบเกมล่าสุดของโซน่าชนะสองเสมอสามแพ้ห้าชนะออสอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีหกจากสิบเกมการเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้ครับเป็นบอลถ้วยเตะที่บ้านของโซน่าครับโซน่าชนะวาลเบิร์กไปสามประตูต่อศูนย์ครับสิบไม่ใช่สิบสี่ แปดครั้งล่าสุดที่คู่นี้เจอกันครับวาลเบิร์กชนะหนึ่งครับเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็โซน่าชนะไปหกครั้งครับเป็นโซน่าทำได้ดีกว่าครับ วิเคราะห์ภาพรวมของเกมคู่นี้ครับ วาลเบิร์กเนี่ยแทบจะเอาชีวิตไม่รอดในฤดูกาลที่แล้วครับพวกเขาชนะผลรวมนะครับสี่ประตูต่อสองเหนือออสเตอร์ในรอบเพลย์ออฟการตกชั้นเมื่อปีก่อนนะครับมาปีนี้วาลเบิร์กก็ยังไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับจนต้องเปลี่ยนโค้ชแล้วก็ได้ผลเลยนะครับด้วยการคว้าชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับด้วยการบุกไปชนะโกเทนเบิร์กสองประตูต่อหนึ่งส่วนโซน่าครับ เอ ไอ เค โซน่าช็อกกว่าครับนี่เป็นหนึ่งในทีมที่คว้าถ้วยรางวัลมากที่สุดในสวีเดนนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ติดอันดับท็อปของอัลสเวนคานมาประจำนะครับแต่ปีนี้เนี่ยกำลังเผชิญวิกฤตนะครับโซน่าชนะเพียงแค่สองครั้งครับแล้วก็เก็บได้เพียงแค่สิบแต้มจากสิบสี่เกมนะครับตอนนี้อยู่ตำแหน่งเพลย์ออฟตกชั้นอยู่นะครับพวกเขาเนี่ยนำวาลเบิร์กเพียงแค่สองแต้มครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ลุงจอมขอให้ ดอกจันรองวาลเบิร์กครับครึ่งลูก เอ ไอ เค โซน่าครับโดยรวมจากตารางดีกว่าแน่นะครับแต่ก็ดีกว่าไม่เยอะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยวาลเบิร์กบอลเปลี่ยนโค้ชนัดก่อนชนะมาด้วยนะครับทำให้กำลังใจกลับขึ้นมาครับยิ่งนัดนี้เนี่ยวาลเบิร์กได้กลับมาเล่นในบ้านราคาเปิดมาให้วาลเบิร์กเจ้าบ้านเสมอยังได้ตังค์นะครับฟอร์มหลังไม่ต่างกันมากครับจะมาต่อกันแพงอะไรตั้งครึ่งลูกนะครับกัดฟันรองเจ้าบ้านไปดีกว่าครับสำหรับเราวาลเบิร์กเสมอเหมือนชนะครับน่าจะยันไหวสูงต่ำเก้าสิบนาทีครับกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า ลุงจมให้ไปที่สกอร์ต่ำครับต่ำ สองจุดห้า แม้ว่าเกมรับของทั้งคู่จะรั่วนะครับแต่ก็ไม่แน่ว่าเกมรุกของทั้งคู่จะยิงกันได้นะครับเกมนี้ผลเสมอไม่ดีต่อทั้งสองทีมครับแต่ทั้งสองทีมเนี่ยต่างมองหาสามแต้มแน่นอนนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเกมนี้น่าจะเล่นกันด้วยความระมัดระวังมากกว่าครับเพราะว่าทั้งสองทีมพลาดกันไม่ได้ครับเกมน่าจะเกร็งๆและน่าจะจบกันที่ไม่เกินสองลูกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญญายิงกันได้เยอะกว่านี้ตั้งแต่แรกคงไม่มาจมอยู่ตำแหน่งตัวนี้กันทั้งคู่นะครับนี่คือเกมรุกที่กากอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองมาเจอกันนะครับกัดฟันไปทางสกอร์ต่ำครับสกอร์ที่คาดคิดว่าคู่นี้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกไม่น่าสนใจนะครับไม่น่ายิงกันนะครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปที่ดอกจันครับรองวอลเบิร์กครึ่งลูกครับ ส่วนอีกคู่ไปกันที่ฟินแลนด์ครับไวส์คาลิก้าเป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์ตูคูกับคูพีเอสครับคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มภาพรวมนะครับเริ่มกันที่อินเตอร์ตูคูก่อนเจ้าบ้านครับสิบสามนัดชนะห้าเสมอสามแพ้ห้ายิงได้สิบแปดเสียยี่สิบมีอยู่สิบแปดแต้มอันดับที่หกในตารางครับส่วนคูพีเอสนำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับสิบหกนัดชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียสิบครับสามสิบเอ็ดแต้มนะครับคะแนนเท่ากับไซน่าโจแอนครับ เกมนัดล่าสุดของอินเตอร์ตูคูครับเปิดบ้านแพ้วัสซ่าไปศูนย์ประตูต่อสอง สิบเกมหลังสุดครับชนะห้าเสมอสามแพ้สองชนะออสอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีหกจากสิบเกมส่วนเกมนัดล่าสุดของคูพีเอสครับเปิดบ้านแพ้วัสซ่าเหมือนกันครับศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สิบเกมหลังสุดครับชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามชนะออสอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สกอร์สูงมีสองจากสิบเกมการเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้ครับเป็นเกมลีกครับที่บ้านของคูพีเอสอินเตอร์ตูคูบุกมาชนะได้หนึ่งประตูต่อสองครับคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันอินเตอร์ตูคูชนะไปสี่ครั้งครับไม่เสมอนะครับแล้วก็เป็นคูพีเอสชนะไปหกครั้งครับเป็นคูพีเอสทำได้ดีกว่านะครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับอินเตอร์ตูคูเนี่ยมีฤดูกาลที่ค่อนข้างจะปลอดภัยครับพวกเขาน่าจะจบที่กลางตารางนะครับอีกหนึ่งฤดูกาลแต่ฟอร์มหลังของอินเตอร์ตูคูเนี่ยชนะเพียงเกมเดียวจากหกนัดหลังสุดในทุกรายการครับในนัดที่แล้วพวกเขาแพ้ สองศูนย์ คาบ้านแก่วัสซ่านะครับทั้งที่มีโอกาสทำประตูมากมายครับส่วนคูพีเอสนี่เป็นทีมจ่าฝูงครับมีอยู่สามสิบเอ็ดแต้มจากสิบหกนัดแต่เดอะคูนะครับช่วงหลังเนี่ยมีปัญหาเยอะคูพีเอสเนี่ยชนะเพียงเกมเดียวจากสี่เกมหลังสุดครับนัดที่แล้วพวกเขาก็แพ้ หนึ่งศูนย์ ในบ้านต่อวัสซ่าเหมือนกันนะครับเฮ้ยวัสซ่าเนี่ยมันตบทั้งคู่มาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอจดไว้ก่อนครับวัสซ่ากำลังซ่าครับน่าสนใจ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคุณเรื่องจมขอให้ ต่อคูพีเอสครับราคาเสมอ ฟอร์มหลังสะดุดมาทั้งคู่ครับเกมนี้น่าจะเล่นกันด้วยความระมัดระวังครับเพราะไม่อยากพลาดอีกตัดสินใจยากอยู่นะครับแต่ลุงชอบคูพีเอสที่มีฟอร์มเกมเยือนค่อนข้างดีครับส่วน Head to Head เนี่ยแม้เกมล่าสุดครับจะเป็นอินเตอร์ตูคูชนะมาได้ครับแต่ก็เป็นแค่ครั้งเดียวในรอบห้าเกมหลังสุดครับที่เหลืออีกสี่เกมเนี่ยคูพีเอสตบหมดทั้งสี่เกมนะครับแล้วก็เอาจริงๆลุงมองว่าอินเตอร์ตูคูเนี่ยมีปัญหากว่าเพราะว่าไม่ชนะใครเลยในสามเกมหลังสุดนะครับขณะที่คูพีเอสเนี่ยเกมเยือนเกมลีกสองเกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะทั้งสองเกมเลยครับดังนั้นถ้าให้ฟันธงขอจิ้มไปทางคูพีเอสครับจ่าฝูง สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า ลุงจมให้ไปที่สกอร์ต่ำครับต่ำ สองจุดสองห้า ดอกจันสกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า ครับดูจากสถิตินะครับอินเตอร์ตูคูมีปัญหากับการทำประตูครับพวกเขายิงได้เพียงสองประตูจากสามเกมก่อนหน้านี้ครับคูพีเอสเนี่ยถึงจะเฉลี่ยออกมาแล้วครับยิงได้ทุกนัดตัวเลขโชว์ออกมาก็คือยิงได้เก้าประตูจากเจ็ดนัดหลังสุดครับแต่หกจากเจ็ดเกมนั้นจบที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า นะครับเพราะว่าพวกเขาคือทีมที่เกมรับดีที่สุดเป็นอันดับสองของลีกนะครับเสียไปสิบสองประตูในฤดูกาลนี้ดังนั้นเกมนี้ครับกดดันจากการทำแต้มหล่นมาทั้งคู่ครับไม่อยากจะแพ้อีกคงจะมาเน้นเหนียวกันไว้ก่อนทั้งคู่ครับอินเตอร์ตูคูเนี่ยจะเจาะได้ไหมก็ยังน่าสงสัยนะครับลุงว่าถ้าคูพีเอสจะชนะก็แค่ลูกเดียวนะครับไม่เกินนะครับคู่นี้นะครับไปไปทางสกอร์ต่ำดีกว่านะครับ สกอร์ที่คาดครับคิดว่าคูพีเอสชนะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนสูงต่ำครึ่งแรกหนึ่งลูกนะครับไม่ชอบนะครับหรือจะเล่นไปทางสกอร์ต่ำคู่นี้ครับส่วนตัวเน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า ครับ สรุปทั้ง สาม ทีมที่ลุงจม สี่สามสาม ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ ใจดีให้ฟรีทั้ง สาม ตัวครับ คู่แรกครับ ดอกจันรองยอการ์เด้นราคาเสมอครับ แล้วก็สกอร์ต่ำไปที่ สองจุดเจ็ดห้า ส่วนคู่ต่อมาครับ ดอกจันรองวอลเบิร์กครับครึ่งลูกแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า ครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับให้ต่อคู พี เอส ราคาเสมอแล้วก็ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า ครับ เน้นเหลี่ยมไหนมุมไหนเป็นพิเศษดูที่ดอกจันนะครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจมชอบในวันนี้ครับ ถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันครับ แล้วก็อย่าลืม แอดไลน์มาไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ จะให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะทีเด็ดที่นี่ทีเดียวครับ ทุกบ่ายสองมาเจอกัน ฝากกดติดตามด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ใครกดไลค์ ใครเม้นใครแชร์ ขอให้เฮงๆบวกๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ